ครับเป็นประเด็นดราม่ามากในเรื่องของการใช้เครื่องดื่มชูกำลัง เอาไปฉีดพืชแล้วเนี่ยพืชตอบสนองในการเจริญเติบโตแบบผิดหูผิดตา ทีนี้ สมัยก่อนเนี่ยก็ คนเอาไปใช้แล้วมันได้ผลเนี่ย แต่ว่าเบื้องหลัง ของการเจริญเติบโตนั้นนะที่จริงแล้ว มันคือน้ำตาลทรายที่ใส่ลงไปในเครื่องดื่มเหล่านั้น แต่เดิมยังไม่มีการควบคุมความหวานนะ เขาก็ ใส่กันเต็มที่เลยนะ น้ำตาลอยู่ในขวดต้อง 20% ตอนหลังนี่ก็ควบคุมไอ้ความหวานเพราะคนกินน้ำตาลกันเยอะมาก ก็บังคับว่าไอ้เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยน้ำตาลไม่เกิน 6% ส่วนประกอบอื่นๆจะเป็นวิตามินเป็นอะไรที่ปาถะก็ใส่มาเป็นจำนวนน้อยนิดไม่ได้มีผลต่อการ เจริญเติบโตของพืชเพราะฉะนั้นเบื้องหลังที่เอาเครื่องดื่มชูกำลังไปฉีดพืชเนี่ย ก็คือ ได้มาจาก น้ำตาลทรายที่ใส่ลงไปในเครื่องดื่มนั้นนั่นเอง ทีนี้ จะพิสูจน์ความจริงในเรื่องนี้เนี่ยยิ่งตอนนี้เนี่ย ก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังที่ประเภทเขาเรียก sugar free ไม่ใส่น้ำตาลเลย แต่ว่าไอสารอะไรที่เป็นองค์ประกอบเล็กน้อยที่เขาเคยใส่ก็ยังมีอยู่ นะเราก็ลองดูซิว่าถ้าไม่ใช้น้ำตาลเลยแล้วเอาไปฉีดแล้วมันจะได้ผลเหมือนอย่างแต่ก่อนไหม แล้วก็ที่สำคัญก็ลองเปรียบเทียบดูว่า กับการที่เราใช้น้ำตาลทรายโดยตรงในการฉีดพืชเนี่ย ผลจากการที่ใช้ทั้งสองอย่างเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผลมันต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไร สำคัญที่สุดก็คือต้นทุนในการ ซื้อใช้เนี่ยผลออกมา ต้นทุนเท่ากันก็โอเคถ้าผลเท่ากันก็โอเคแต่ถ้าต้นทุนสูงกว่าเราก็น่าจะเลือกวิธีทางที่ว่า ใช้แล้วต้นทุนเนี่ยต่ำกว่า นะฮะแต่ถ้าถือว่า ซื้อแล้วใช้แล้วมันไม่ได้แตกต่างกันเลยเนี่ยแล้วมันแพงกว่าเราก็ไม่ควรไปซื้อ เพราะว่าหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือ มาจากน้ำตาลซึ่งเป็นอาหารของพืชนั่นเอง โดยเฉพาะช่วงนี้กำลังเข้าฤดูกาล หน้าหนาวอ่ะพูดง่ายๆหน้าหนาวเนี่ย หมอกก็ลง กว่าว่าแสงจะ ต้นไม้จะได้แสงเนี่ยมันก็สายแหละนะครับแล้วแถมวันยังสั้นอีก วันที่พืชจะได้รับแสงก็สั้นลง เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่าต้นไม้ส่วนใหญ่ที่ใช้แสงเป็นปัจจัยในการสร้างอาหารเนี่ย ก็จะสร้างอาหารได้น้อยลง ช่วงนี้เราสามารถจะทดสอบ โดยการเอาน้ำตาลทรายไปฉีด อัตราก็น้ำ20 ลิตร น้ำตาลทราย50 ถึง 100 กรัมนะผสมน้ำฉีด เปรียบเทียบดูระหว่างต้นไม้ที่เราฉีดกับไม่ฉีดเนี่ย ดูซิว่าการเจริญเติบโตนี่มันต่างกันหรือไม่นะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ก็ลองดูก่อน นะถ้ามันได้ผลดีก็เดี๋ยวก็ค่อยเอาไปขยายปลูกเอาไปขยายกับต้นไม้ที่เราเพาะปลูกจริงๆเนี่ยทุกอย่างงานทุกอย่างที่เราไม่เคยเนี่ย เราฟังเข้ามาเราก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธ แต่ทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลรองรับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือต้องทดสอบด้วยตัวเองว่าเฮ้ยใช่ใช่ไหมอย่างที่เขาพูด ถ้ามันใช่เราก็จะได้รับประโยชน์ แต่ถ้าเราปฏิเสธแต่แรกเลยเนี่ย แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแปลว่าไอ้สิ่งที่เราควรจะได้รับประโยชน์ก็เป็นการเสียโอกาสไป นะแล้วการแนะนำอย่างนี้เนี่ย บอกตรงๆว่าคนแนะนำไม่ได้ขายน้ำตาลนะไม่ได้ขายน้ำตาล ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องเกษตรกรในการที่จะ ปรับใช้สิ่งที่มีอยู่ นะหาได้ง่าย ทำง่ายแค่ละลายน้ำเอาไปฉีดแล้วต้นไม้โตไวขึ้นเร็วขึ้น ชดเชยจากการที่เขาได้รับแสงแดดน้อยลงสร้างอาหารได้น้อยลงเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตต่อเนื่อง นะรวมไปถึงถ้าเรียนรู้เข้าใจเนี่ยต่อไปสามารถจะทำไม้ผลนอกฤดูได้โดยใช้น้ำตาลทรายเป็นหลักเลย